วันนี้สมศรีซื้อแบล็คเบอร์รี่มา สมศรีก็จะมาทำเค้กนะคะ อู้ปอมถูกอะ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ จ้ะ <laughs> สมศรีก็เอามาฝาน มาฝาน หั่นแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง เพราะมันลูกใหญ่เนาะ เดี๋ยวสมศรีก็จะไปทำเค้ก แต่งหน้าเค้ก ถ้าใครอยากทำกับแอปเปิลหรือว่ากล้วย หรือว่าผลไม้อย่างอื่นก็ทำได้นะเจ้า เดี๋ยวสูตรสมศรีจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ สูตร อันนี้ผ่าครึ่งแล้วเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาตวงแป้ง อันนี้ตวงน้ำตาลก่อนเนอะ ใส่น้ำตาลลงไป ตวงน้ำตาล ใส่ในกะละมัง หรือว่าใส่ในโถ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไป สมศรีทำอย่างแบบง่ายๆเนี่ย จะไม่ปรุงแต่งหรือว่าจะอย่างนี้ จะพิถีพิถันน่ะ สมศรีก็เอาแบบสะดวกสบายของสมศรีเนาะ จะทำเค้กสมศรีก็จะทำเหมือนคนอื่น จะมาใส่ถ้วยนั่น นู่นน้อยนี่น้อย มันจะ อันนี้แป้งเจ้า สมศรีก็จะใส่รวมๆกันเลย แป้งสมศรีใจ๊แป้งอเนกประสงค์นะเจ้า บ้านฝรั่งมันจะมีแป้งเค้กนะ มันจะมีแป้งอเนกประสงค์ สามารถทำเค้กทำอะหยังได้หมดเลย เสร็จแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดา ใส่ผงฟู ถ้าใผมีกลิ่นวานิลาก็ใส่วานิลานะเจ้า สมศรีก็ใส่เกลือลงไปนิดนึง แค่นี้ เสร็จแล้วก็จะร่อนแป้งนะเจ้า ร่อนแป้งสักหนึ่งรอบทิ้งไว้ สูตรใครสูตรมันอย่างสมศรีบอกนั่นแหละ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อน เอาน้ำมันมาตวง ถ้าใผจะใส่เนยก็ใส่ได้นะเจ้า สมศรีไม่ได้เอาเนยออกจากตู้เย็นมาก็เลยไม่ได้ละลาย ก็เลยรีบเลยใส่น้ำมันเอาเนาะ เสร็จแล้วก็ตีไข่กับน้ำตาลให้ละลาย ตีให้น้ำตาลละลายเลยนะเจ้า ไข่กับน้ำตาล ขั้นตอนแรกที่เราใส่รวมกัน พอไข่กับน้ำตาลละลายมันจะเป็นสีครีมๆ เห็นไหม เสร็จแล้วก็จะเทน้ำมันลงไป ตอนเทน้ำมันก็ต้องตีด้วยนะ ตีไข่ไปด้วย แล้วก็เทน้ำมันลงไปทีละนิด ทีละนิด ให้มันเข้ากัน เสร็จแล้ว เราก็จะเทแป้งลงไปทีละนิด เทสองครั้ง แล้วก็คนให้มันเข้าๆ กัน สูตรนี้ถ้าใส่แอปเปิลก็จะอร่อยนะเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่แป้งที่เหลือให้หมด แล้วก็คนให้เข้ากัน เสียงมันสมศรีมันเป็นหวัดเลยเนาะ คนคนคนเสร็จแล้วก็ใส่ในถ้วยเลยเจ้า ขั้นตอนนี้ต้องวอร์มเตาไว้ก่อนนะ วอร์มเตาไว้ 180 องศาหรือ 170 องศา แล้วแต่เตาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ อบประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาทีนี่แหละ อย่างสมศรีบอกความร้อนของเตาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละที่ ถ้าใครจะเอาแบล็คเบอร์รี่ใส่ลงไปข้างในเลยก็ได้ แต่สมศรีจะโรยข้างหน้านะคะ จะไม่ใส่ข้างใน จะดูว่าสมศรีจะได้กี่ถ้วย ได้ 6 ถ้วยหรือว่า 7 ถ้วยนี่แหละ ใส่ถ้วยตะไคร่ ใส่ถ้วยที่เราต้องการ ถ้าใครไม่มีถ้วยก็ใส่พิมพ์ก็ได้นะเจ้า พอตักเค้กใส่ให้ครบถ้วยแล้วจ้ะก็ เสร็จแล้วเราก็ใส่บลูเบอร์รี่ลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เสร็จแล้วก็ไปอบ 10 นาทีผ่านไป ก็เสร็จแล้วเนาะ เอาออกมาเลยเจ้า ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะ เค้กอะ ถึงจะกินได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า
เค้กค่ะ
Yes, næsten. Til København. Yet.
What do you do?
Ooh, where you get those?
ฮะ
You make those right now?
เออ Hot.
Whoa.
ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
We eat a cake before.
อันนี้เค้กที่สุกตะกี้เนาะ สมศรีก็เอามากินให้ผ่อ เพราะว่าเสียงเครื่องซักผ้ามันดัง สมศรีอันนี้มันได้ สมศรีเปิดเสียงมันได้เจ้า ลำลำ หันปะ เหมาะเจ้าเค้กอะ ไปละเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์ สมศรีเนอ ขอบคุณเจ้า